สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับ สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตของคนเลี้ยงงัวนะครับ ที่เลี้ยงแบบบ้านๆ นะครับ ที่ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับผม แล้วก็มีการปลูกหญ้านะครับ แล้วก็ปล่อยพื้นที่นะครับ ให้เป็นแปลงหญ้าเพื่อที่จะให้งัวนะครับ ได้มีการแทะเล็มนะครับ ตามสัญชาตญาณของงัวนะครับ ที่มันเป็นแทะเล็มอยู่แล้วนะครับผม ให้งัวนะครับ ได้กินหญ้าตามที่งัวต้องการนะครับผม แล้วก็ให้งัวนะครับได้มีการเดินนะครับ เพื่อที่จะบ่เครียดเกินไปนะครับ คันถ้าว่าเฮามีการขังคอกนะครับ ผมก็มองว่างัวก็ค่อนข้างที่จะเครียดนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็เลย <coughs> ปล่อยพื้นที่นะครับ ให้เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับ ให้หญ้ามันเกิด ให้งัวได้มีการแทะเล็มนะครับผม ให้งัวได้เดิน ได้ย่างนะครับ ได้ออกกำลังกายนำนะครับผม นี่นะครับ คือเป็นวิธีการเลี้ยงงัวของ TUTA Farm นะครับ ที่อยากจะเอามาเผยแพร่ให้กับพี่น้องได้เบิ่งนะครับผม และกับพี่น้องก็ลองมาเบิ่งนะครับ ว่าพัฒนาการของงัวของเฮาที่ใช้วิธีแบบนี้มันจะเป็นจั่งใดแน่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ <coughs> งัวบางโตก็ค่อนข้างที่จะผอมนะครับ เพราะว่าให้ลูกกินนมนะครับผม อันนี้ก็ได้ลูกตัวผู้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ตอนนี้งัวของเฮานะครับ ออกลูกทั้งหมดเก้าโตนะครับ เป็นตัวแม่เจ็ดโตนะครับ แล้วก็เป็นตัวผู้อีกสอง รวมเป็นเก้าโตนะครับผม แล้วก็พี่น้องก็รอลุ้นอีกนะครับผมว่าฟาร์มเฮาจะให้ผลผลิตไปในทางใดนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ <coughs> การเลี้ยงงัวแบบบ้านๆ นะครับผม ที่เฮามีการบริหารจัดการนะครับ โดยที่มีการปลูกหญ้านะครับ แล้วก็ปล่อยพื้นที่นะครับ งัวได้มีการแทะเล็มนะครับผม แล้วก็ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ คือวิถีชีวิตนะครับผม ที่เฮาได้บริหารจัดการนะครับผม ให้พยายามนะครับ ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คันพี่น้องถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm ด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ